สวัสดีปีใหม่วันนี้เป็นวันที่1 มกราคมซึ่งเป็นวันแรกของปี 2569 ซึ่งเป็นปีมะเมีย แต่ถ้าตามของไทยจริงๆต้องเป็นเดือนเมษายนนะฮะแต่นี่มาตามสากลเนี่ยถือว่าเป็นปีมะเมีย ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมาจากโบราณดังนั้นเราก็ไม่สามารถรู้ความจริงอะไรได้ ฉะนั้นปัจจุบันเราก็ควรจะอยู่กับความเป็นจริงทั้งหมด นะผมถึงบอกไงอดีตจะดีหรือเลวอย่าไปสนใจมันเอาปัจจุบันและมองไปข้างหน้า วันนี้เป็นวันปีใหม่ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยังยืนยาวนานคิดสิ่งใดสมความปรารถนาตลอดทำการใดขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่าได้ติดขัด นะ หวังสิ่งใดสมหวังตลอด นะการที่หวังนะแต่ขอให้หวังในสิ่งที่ดีๆนะอย่าไปหวังในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ นะแล้วก็มีอะไร ที่ ค้างคาใจกันมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ขอให้ยกเลิกกันไปอโหสิกรรมกันไปสำหรับตัวผมเนี่ย ผมไม่เคยคิดอะไรกับใครนะ ผมถือว่า จะมาก็มาจะไปก็ไป ผมไม่เคย ไล่ใครออกไปจากตัวผมหรือผลักใครออกไปผมบอกว่าถ้าผมคบไม่ได้คุณก็ไปหาคบดูไม่เป็นไร นะผมไม่ได้บอกผมดีหรือผมเลวอะไรทำนองนี้ผมไม่เอาคุณไปพิจารณากันเองแต่ผมเป็นคนที่พูด เหมือนออกจะแบบดุดันหรือออกแบบว่า กระด้างหน่อย ผมก็รู้ว่าแต่ผมทำไม่ได้ให้ผมไปพูดหวานๆเพื่อเอาอกเอาใจผมทำไม่เป็น แต่ถ้าพูดจากใจเนี่ยผมพูดได้นะปีใหม่นี้ผมก็ขออวยพรทุกท่านสมความปรารถนาตามที่ผมได้อวยพรไป และการเลือกตั้งก็เหมือนกันนะขอให้ช่วยกันดูดีๆนะเอาคนดีเข้าไป เข้าสภาและไปบริหารประเทศ นะและวันนี้ ผมมีเรื่องที่ ไม่คาดฝันที่ผมถึงบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองไทยมีจริง ผมจุดเทียนนะ5 เล่มไหว้พระเสร็จแล้วผมก็เอาถาดมาลอง เอา ถาดสแตนเลสรองและวางบนพานทองเหลืองอีกซึ่งใหญ่ ผมก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาใดๆแล้วผมก็เข้าไปนั่ง ทำธุระ พอออกมา ผมดูจากวิดีโอเนี่ยไฟไหม้ไปประมาณ10 นาทีข้างบ้านก็เอาน้ำมาดับ แต่คุณเชื่อไหม ถ้าเป็น ไม่มีปาฏิหาริย์เนี่ยนะผมว่าต้องไหม้ไปเยอะแล้วเพราะมันเป็นพรม แล้วมันก็ไหม้มาที่ ลำโพงที่มันเปิดสวดมนต์อยู่ก็ไหม้ไปนิดเดียวอีก นะแล้วมันหยุดไปได้ไงก็ไม่เข้าใจทั้งเวลา10 นาทีเนี่ยมันต้องไปไกลแล้วถ้าไม่มีปาฏิหาริย์เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ท่านดูด้วยฮะ ผมต้องบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองไทยมีจริงเพราะผมเจอกับตัวบ่อยอันนี้เป็นปัญหาจริงแต่คนจีนเนี่ยบางคนเรียกว่าเหยี่ยวโลผมก็ไม่ทราบแต่คนไทยบางคนก็บอกโชติช่วงชัชวาล ถือว่าดี แต่นี้ถ้าดีแบบเนี้ยบางคนก็ตกใจมันเสี่ยง แต่บังเอิญผมบอกแล้วไงการบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยดีกับมิตรใกล้บ้านดีกับญาติไกลเรือนผมพูดตลอดเวลาฉะนั้นตรงจำไว้นะ ผมเพิ่งบอกหมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยแปลกนะ ไม่ทะเลาะกันนะแต่ไม่สามัคคีบางทีมีงานมีการอะไรแทนที่จะมาช่วยกันดูช่วยอะไรไม่มีฮะต่างฝ่ายต่างไปนึกเนี่ยผมสร้างให้เขามาไหว้กราบไหว้บูชาพระเนี่ยที่ผมให้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ซึ่ง ฟรีหมดทุกอย่างผมไม่ได้บอกให้คุณมาไหว้คุณต้องมีตู้หยอดตังค์ผมยังไม่มีเลยเพราะผมบอกแล้วว่าผมจะไม่มีการออกไปเรี่ยรายหรือรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณจะทำบุญผมไม่ขัดศรัทธามาคุยกันได้ผมก็จะชี้แนะว่าควรไปทำตรงไหนตรงไหนนะ ปีใหม่นี้ก็ขอพูดเท่านี้ครับก็มีสิ่งปาฏิหาริย์มาให้ท่านชมนะเดี๋ยวท่านชมดูเองแล้วกันนะไม่ว่าผมคิดเองเออเองหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมดูหลักความจริง ไม่ถึง10 นาทีเนี่ยมันต้องไปไกลแล้วฮะแต่มันอยู่แค่ตรงนั้น นะจนข้างบ้านมาดับ นะก็ถ้าชอบคลิปที่ผมออกนี้ก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน